อ้าย จากการจัดการไอ้พวกโจรพวกนั้นทำให้ฉันเหนื่อยสุดๆเลยล่ะ เฮ้อ ฉันไปพักก่อนดีกว่าครับ ตื่นตื่นตื่นเฮ้ย อยากหาอะไรทำสักหน่อยดี อยากหาอะไรทำมาเจอกับฉันหน่อยไหมเฮ้ย ใครวะน่ะ เอ็งเป็นใครอ่ะ เฮ้อฉันเอง ฉันคือ <coughs> หุ่นยนต์ยักษ์ฉันจะมากำจัดแกนะแค่เนี้ยทำอะไรฉันไม่ได้หรอก อย่านี่แน่ เอ้าทำไมไม่เป็นไรอ่ะ เจอกันหน่อยไหม อือฮือ กระจอก แกได้เจอกับฉัน ฮ่าฮ่า อันนี้แค่ร่างแรกเว้ย วาร์ปแม่งเลย เอ้าเฮ้ย วาร์ปไปไหนของมันอีกแล้วน่ะ ต้องวาร์ปตามไปอีกแล้ว กลับมาโลกปัจจุบัน สวัสดีคุณแผน นายเป็นยังไงบ้างวันนี้ อ๋อ วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำมากหรอกนะ ฉันก็แค่แบบ ทำคลิปไปวันๆอ่ะ ใช่ใช่ใช่ฉันก็ทำเหมือนกันนั่นแหละ เอ๊ะ นั่นมันใครนะข้างหลังหน่อย เดี๋ยวฉันหันไปดูนะ เออจริงว่ะ คนที่อยู่ข้างหลังกูใครอ่ะ สวัสดีเพื่อน ฉันชื่อว่าสีดำ ฉันมาจากอนาคต ฉันขอให้พวกนายช่วยฉันหน่อยสิ แล้วให้เราช่วยอะไรเหรอ ช่วยพวกเราช่วยได้หมดเลยนะ พอดีเรื่องมัน ยาวนะเพื่อน ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องคุยกันหรอกฉันมาแล้ว โอเค นั่นใช่ไหม โอเค เดี๋ยวพวกเราจัดการให้เอง แกเจอกับฉันหน่อย เย้ ฉันว้าวมาหาแกแล้ว แกจะไม่มีวันหนีไปไหนอีกต่อไปแล้ว สีดำ <coughs> เร็วเพื่อนช่วยกันหน่อย ได้เลยเดี๋ยวขอหายาอมตะก่อนนะ มาถึงยาที่มันอืดๆนะ โอเคเราเจอแล้ว น่าจะนานหน่อยนะเพื่อน โอเคนั่นตัดไปเลยก่อน นี่พวกเราพร้อมแล้ว แต่ขอเตรียมอาวุธก่อนนะเพื่อน อาวุธ ก่อนนะเพื่อน อาวุธมันจำเป็นอ่ะ ฉันรู้ดีเลย นั้นฉันจัดการมันก่อนแล้วกัน เย้ นี่แน่ โอเคเพื่อนอันนั้นเรามาหาอาวุธกันก่อนแล้วกัน ได้เลย ฉันเอาเป็นระเบิดแล้วกัน พอดีระเบิดมันฉันชอบแหละ โอเคได้ระเบิดไปแล้วเฮ้เฮ้เฮ้ เอ้ยเตรียมอาวุธเสร็จยังเนี่ย มาช่วยกันหน่อยได้เลยแกเจอฉันหน่อยไหม โอ้โหไม่เป็นไรเลย มึงโดนกูตบเดี่ย วังเขาให้คือหน้าฉัน ซัดใครไม่ซัดนะมึง นี่แกบอกมานะว่าใครส่งแกมาไม่บอกเว้ย จะให้ตายยังไงก็ไม่บอก งงหัวแม่ง เอ้ยแกมาเจอกับฉันหน่อยไหม เจอหน่อย ทำไมตัวมึงใหญ่จริงๆเลย ทำไมอาวุธมันจับยากขนาดนี้อ่ะจับได้แล้ว อ้าวไม่เป็นไรเลยเหรอ มึงเจอกูเด็ ยี่บัง เอ็งเจอฉันเนี่ยเอาระเบิดไปเด็กไหม ระเบิดอะระเบิดไปเด็กฮึบยาฮึบยา กระโดดยากจริง วันนี้มึงจะได้ใช้ระเบิดไปเนี่ย จะได้ใช้แน่ๆ เดี๋ยวกูขอปล่อยระเบิดแบบ เอาระเบิดไปดิแดก กระเด็นกันเลยเชียว ไม่เป็นไรเว้ยกระจอก อ่ะเอาเพื่อนหาย ไม่ต้องห่วงฉันไม่เป็นไร นี่เด็ก โอ้ยแกเจอท่านี้หน่อยไหม เคเจ ซีซั่นที่21ดอม20 20ดอมคลิกยา กระจอกโอ้บแม่งเลย กระจอกปัญญาอ่อนด้วยปัญญาอ่อนมากโคตรเลยอะ ไอ้เฮ้ โอ้ย เกลียดมึงไอ้ เคใจไม่ยอ ถ้ามา เอาอีกรอบตานี้กูต้องได้ ยา โมงหัวกับ โอเคฉันอยู่ตรงนี้ ฉันต้องไปช่วยเพื่อนของฉันแล้ว อย่า มึงโดนผลักกระเด็นอีกรอบแน่เอ้ยเอ้ยเออเออ นี่นะ โดนหน่อยไหม นี่แน่ นะเจ็บไหมล่ะ อ้าวทำแบบนี้ นี่แน่ โอเค เย้ย นี่แน่นี่แน่ โอ้ยกระจอกเอ้ย มันนี่นะนะ เย้ย กระนี่อ้อ เออ เออเออเออ เจอดีนะแก มันไม่เลย ฉันจะจับแก โอ้ไม่นะเอื้อโดนหยุดเวลาเอื้อฮือ แก โดนใช้เป็นชิ้นแน่ ไม่นะ ไม่ อย่า ไม่นะ ฮะ ไอ้กระจอก เออเฮ้อเออเฮ้อเออเออ เอ้ยสีดำนั่นเป็นอะไรไหมเนี่ย <coughs> ตาตายเลยเออ ฮะกระจอก แกกล้าทำกับเพื่อนฉันมากเลย แกเจอฉันหน่อยไหม อย่า เออเฮือ กระจอกเหมือนเดิมอย่าฟาดแม่งเลย โอ้ยโอ้โหโอ้ย โอ้ยโอ้ย อย่ามาฟาดจะแบบนี้นะ <coughs> แกเจอมัดนี่หน่อยไหมปัง ฮ่าฮ่าฮ่ากระจอกว่ะ เออ โอ้ เออ จะเอาไงดีล่ะ Neird8 ตอนนี้มันก็ฆ่าสีดำไปตอนนี้สีดำก็ขาดครึ่งมาแล้ว แกทำให้เพื่อนฉันต้องตาย เปิดร่างโหมด super hard เจอกับฉันหน่อย อย่า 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 เจอกับฉันหน่อยเป็นยังไง ก็จบแล้วนะครับ ไปดูตอนต่อไปใน EP ที่ 3 ได้เลย